สวัสดีครับ วันนี้ก็ พาสีภรรยานะฮะมาใช้ชีวิตที่ปั๊มรถบรรทุกนะครับพรุ่งนี้จะพาเขาไปส่งของด้วยกันนะฮะแล้วเดี๋ยวจะโหลดกลับบ้านเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็วันนี้ก็เปิดคลิปไปในแปลกๆนะทุกคนเปิดอยู่ในห้องน้ำครับก็ก่อนเพิ่งอาบน้ำเสร็จเมื่อกี้ก่อนจะออกก็เลยอยากเอาวิวบรรยากาศในห้องน้ำในปั๊มรถบรรทุกมาให้ดูนะครับนี่ก็เป็นในห้องน้ำนะครับ ก็ ตอนนี้พวกเราก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะทุกคนเดี๋ยวเราจะพากันไปหาอะไรกินบนรถนะอาจจะไปทำอะไรกินบนรถแล้วก็คงจะมาม่าแหละครับ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปส่งโหลดแต่เช้าฮะตอนนี้ก็จะเที่ยงคืนแล้วทุกคน ไปเดี๋ยวเราจะเดินกลับรถกัน
เรียบไลฟ์มากเลย
ก็ในนี้ก็มีห้องน้ำอยู่ หกเจ็ด ห้องนะครับ ก็จะมีพนักงานทำความสะอาดอยู่ตลอดนะฮะแล้วเขาก็จะมี รหัสเข้าหน้าประตูนะครับจองผ่านทางแอปได้รหัสปุ๊บเข้าประตูเข้าไปอาบได้เลยนะครับไม่ต้องติดต่อกับคนนะครับ ก็นี่เป็นบรรยากาศในปั๊มรถบรรทุกนะทุกคนนะ ก็ มืดแล้วครับตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้ว <laughs>
อยากกินมาม่า
ฮะ
มาม่ารสเผ็ดอะ <laughs> สาหยิบไปแล้วด้วย
อยู่ในรถเหรอ
ไม่ อยู่ในร้านนี่แหละ <laughs> ไปไหนท่านเจ้าสัว
ฮะ
พามาทรมานอีกแล้วคืนนี้
ไปหาเมียน้อย ก็วันนี้แม่บ้านขับรถมาหาทุกคนนะประมาณแปดสิบโล
ใคร มึงอะบอกให้กูมา
เออ <laughs> ไม่เรียกมือมาก็เรียกเออหมอนวดแหละ <laughs> ก็เอารถเล็กมาจอดไว้นี่นะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่บ้านจะไปขึ้นรถไปกับผมไปส่งโหลดแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปรับโหลดด้วยกันนะฮะ ลองพามาใช้ชีวิตในปั๊มดูบ้างสักคืนนะดูซิว่ามันง่ายเหมือนตอนใช้ตังค์ไหมนะ ผมจะให้แปรงฟันข้างรถ ทำกับข้าวกินบนรถนอนบนรถที่แคบๆนะฮะ จะให้เรียนรู้บรรยากาศและความรู้สึกของคนขับรถนะฮะว่าเราใช้ชีวิตกันยังไงนะครับ ทำงานได้เงินทุกคนแต่ว่าจะไปต้มมาม่ากินครับ <laughs>
เนี่ยท่านเจ้าสัวต้องมากินมาม่าเหรอ
เออนั่นแหละ ลืมอะไรบนรถป่ะ
ไม่ลืม ลืมความคิดอะ
เอากระเป๋าไว้นี่ป่ะ
ไม่
ทุกคนผู้หญิงผมไม่เข้าใจว่าทำไมมาแค่คืนเดียวต้องพกข้าวของมาเยอะแยะ ผมอาบน้ำปกติใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีสิบนาที โอ้โหมากับแม่บ้านแม่งครึ่งชั่วโมงยังไม่เสร็จเลยทุกคน ลีลานี่ดีเหลือเกิน <laughs>
ไม่ใช่เหรอ บอกลีลาดี อยากจะโชว์ซะหน่อย
ไป
คิดแล้วเหรอ
อ่ะ นี่ก็เป็นโซนบรรยากาศในปั๊มรถบรรทุกนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนของรถเล็กนะฮะ ก็ฝั่งรถบรรทุกก็จะเติมอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ที่จอดก็เต็มแล้วครับผม คือที่นี่ตกดึกมาคนส่วนมากก็จะเริ่มวางแผนขับกันกลางวันนะครับ เพราะว่าเรามีชั่วโมงขับควบคุมนะครับ ขับได้ไม่เกิน สิบเอ็ดโมง เอ้ย สิบเอ็ดชั่วโมง พอชั่วโมงหมดเขาก็จะจอดกันนะฮะ แต่ถามว่ากลางคืนมีคนวิ่งไหมมีครับ ก็วิ่งทั้ง
ดูนี่ไงวิ่ง
วิ่งทั้งวันทั้งคืนแหละฮะ ก็ รถบรรทุกอเมริกาก็เยอะอยู่ครับ สามเกือบสี่ล้านคัน สามล้านกว่า
ล็อกรถยังเนี่ย
ล็อกแล้ว นี่ก็ จอดเติมน้ำมันกันอยู่ครับ เป็นไง ชอบไหมบรรยากาศ ชีวิตคนขับรถบรรทุกอ่ะ
ชอบก็มาแล้วดิ นี่มึงบังคับแล้วเนี่ย
<laughs> ดูถ่ายที่ที่จอด
เอ่อลองลองมาใช้ชีวิตนะคะ อยู่บ้านเลี้ยงลูกใช้เงินอันนี้ สามีบอกว่าให้ลองมาใช้ชีวิตดูว่า เวลาที่เขาหาเงินน่ะเป็นยังไง
เป็นยังไงก็ทำงานนะดิ
เออก็เป็นอย่างนี้แหละไม่ไม่รู้สึกเดือดร้อนเลย
นี่ถ่ายดูบรรยากาศ
นี่ หลังจากที่เราอาบน้ำเสร็จนะคะ ตอนนี้ก็เดินมาขึ้นรถบรรทุก นะคะของสามีที่จอดอยู่ตรงโน้น คืนนี้ไม่ทราบว่าท่านจะพาภรรยาของท่านไปนอนที่ไหน กรุณาบอกเราด้วยนะคะ
ริมป่าครับ ชีวิตคนขับรถบรรทุกก็อย่างเงี้ยทุกคนจำเจ ทำเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะฮะแลกด้วยอิสรภาพ ไม่ได้อยู่กับครอบครัวนะครับ แต่ก็แลกมาด้วย รายได้นะครับ ค่าตอบแทนต้องคุ้มค่าพอที่เราจะออกมาใช้ชีวิตอย่างนี้นะครับ
ใช่
ซึ่งมันเป็น balance ชีวิตที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อยู่แต่บนรถทำแต่งานขับแต่รถนะครับ อ้าวเลยรถแล้วครับ นี่ก็เป็นคฤหาสน์เรือนทองของเจ้าสัวเองนะครับ คฤหาสน์หลังเล็กๆ
ขนำเปล่าเขาเรียกขนำเปล่า
เข้ามาชม
อีสานเรียกว่าเถียงหน้าน้อย
ก็ คืนนี้ผมจะนอนข้างบนนะ และสีภรรยาจะนอนตรงพื้นนะครับ
ทุย
คอยนวดเท้าให้นะครับ
กับภาพไอทีมผัวนวดเท้าให้เมีย
ก็ คืนนี้ เราจะกินอะไรดีทุกคน ง่ายสุดนะฮะ ง่ายสุดก็คงเป็นมาม่าครับผม มีให้เลือกสองแบบฮะ ต้มยำหมูสับเอ้ยไม่ใช่ <laughs> มาม่าหมูสับกับต้มยำกุ้งนะแม่บ้านจะกินอะไร
หืม
กินอะไร
ก็เหรอ
โอ้ยไปกินที่อื่น ก็ไม่ได้หุงข้าวทุกคนวันนี้
อ้าวลูกกุมารไม่หุงข้าวเหรอ
นี่ก็ อ่ะมาสิ
ทำไร
ก็
ว้าว
ตู้เย็นนะฮะ ตู้เย็นเราก็มีช่องฟรีซ แต่ว่าไม่มีอะไรกินเลยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้รับโหลดเสร็จแล้วเสร็จก็เข้าบ้านแล้วทุกคน
อืม ตามปั๊มก็มีแต่ฟาสต์ฟู้ด
อะ
ตามปั๊มก็มีแต่อาหารอะไรก็ไม่รู้
มีข้าวเหนียว
ไม่กินละ
มีหมูปิ้ง ข้าวเหนียวหมูปิ้ง กินอะไรกินมาม่าเนาะจะได้กินมาม่าเนาะ
อือฮึ
เอาอะไร
หมูสับ
หมูสับ
please
ช่องอะไร วันนี้เราก็จะกินมาม่าหมูสับนะทุกคนนะแล้วผมก็มีเอ่อ ไข่เค็มนะครับซื้อมาจากร้านเอเชีย ไม่รู้ไข่เค็มจากที่ไหนแล้วเขาแพ็คไว้เป็นแพ็คอย่างเงี้ย แล้วเราก็มีเอ่อ ผักกาดกระป๋อง แล้วก็ มีปลากระป๋องนะครับ ปลากระป๋องปุ้ย เอาไว้ในยามฉุกเฉินครับแต่ละอย่างทุกคนอาหารชั้นสูงทั้งนั้นเลยหากินยากนะผมจะบอกให้นะ หากินยากมาก มาม่านี่ก็หากินยากครับสำหรับบางที่ที่อยู่นะฮะอย่างที่ผมอยู่เป็นเมืองเล็กๆนะครับ บางทีเอาไว้ในยามฉุกเฉินนะเวลาที่แบบเรารีบ ต้องรีบไปรับโหลดหรืออะไรเงี้ยไม่มีเวลาก็ต้มมาม่าครับไข่ รวดเร็วทันใจ แล้วข้างหน้าเราก็จะปิดผ้าม่านอย่างนี้ไว้นะครับ ปิดผ้าม่านแล้วเราก็สามารถปิดตรงนี้แยกได้นะฮะ เป็นห้องนอนเองนะครับ เออ อันนี้ก็เป็นโต๊ะกินข้าวครับผมหรือว่าโต๊ะทำงานก็ได้นะครับมันสามารถพับเก็บได้นะครับ นี่จะพับกลางออกมา ส่วนวันนี้อาหารมื้อเย็นเราก็เป็นเอ่อ มาม่านะครับ กับ ผักกาดกระป๋อง จริงๆก็มีข้าวเหนียวด้วยนะ <laughs> นี่นะครับ วิถีคนวิถีคนขับเอ่อ รถบรรทุกนะครับ ใช้ชีวิตกินนอนอยู่บนรถนะฮะ ส่วนอีแม่บ้านก็ แองแมงแล้วครับ สบายเหลือเกิน รอกินทั้งเงินรอกินทั้งอาหาร อยู่ไหนก็รอกิน ว้าย ยังไม่สุกเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลองให้อ่ะ แม่บ้านลงของดูนะครับ ลองให้แม่บ้านทำงานดูพรุ่งนี้จะใช้แรงงานแม่บ้านนะฮะ ดูดิว่ากว่าเงินกว่าจะได้แต่ละบาทเนี่ยเป็นยังไง ก็ช่วงที่เราดับรถเอ่อนอนอย่างนี้เราก็ไม่ได้สตาร์ทรถนะครับเราก็ดับรถนะฮะแล้วเราก็ใช้เครื่องปั่นไฟเล็กๆข้างหลังแล้วก็ปรับจากตรงนี้นะครับ ก็จะประหยัดน้ำมันขึ้นเยอะเลยครับผม นี่แหละครับชีวิตบนรถบรรทุกทุกคน <laughs> รันทดซะเหลือเกิน <laughs> สองคนผัวเมียครับมาม่าสองห่อ ไข่เค็มหนึ่งฟอง ประกาศกระป๋องหนึ่ง
มุ้ยนี่แหละดีที่สุดแล้ว
โอ้นี่สุดยอดแล้วทุกคน
อืม
บางทีเราอยู่เมืองไทยทุกคนเราอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องที่ปกตินะครับแต่สำหรับ
ใช่
ที่เมืองนอกอ่ะ
เนี่ย
มันก็นะ บางทีนะ การได้กิน
สุดยอดแล้วเนี่ย
อืม มันถามว่าถ้าอยู่เมืองใหญ่มันก็หาง่ายนะทุกคนแต่ถ้าอยู่
เอาเอาแฮมเบอร์เกอร์กับพิซซ่าอะไรมาแลกนะ <laughs> ไม่เอาอะ
อืม นี่ ทุกคนไข่เค็มนี่ไข่เค็มนี่หกฟองเท่าไหร่นะเราซื้อมาแพ็คหนึ่ง ฮะ
เจ็ดเหรียญ
หกเจ็ดเหรียญสองร้อยกว่าบาทนะทุกคนนะหกฟองนะไข่เค็มนะ
ใช่ ธรรมดาอาหารประจำชาติของใครของมัน
อืม จริงไข่ผมก็เค็มล่ะ
อืม
แต่เมียไม่กิน
ไม่กิน ของแบบนี้ไม่กินอยู่แล้ว ต้องไข่สดๆเลย
อืม เนี่ยทุกคนเอ้ย วิถีรถบรรทุก ก็
ไข่เค็มจากไหนใช้ยาเปล่า ไม่สนเจิ้นนะ
ส่วนมากไข่เค็มจากทุกที่แหละ
ไม่
<laughs> ไข่เค็มเซินเจิ้น
สน สนเจิ้นนะ
เซินเจิ้นคืออะไร
ซื้อมาเนี่ยสัญญาไอตัวหนังสือแดงเชีย
อืม เอาแล้วรีบใส่ไข่เค็มไปยังไม่คนมาม่าเลย รีบกินรีบนอนทุกคนพรุ่งนี้ออกไปส่งโหลด พรุ่งนี้ไปส่งโหลดแต่เช้า เอาโถย
เดี๋ยวก็ไข่เยี่ยวม้าออกหรอก
<laughs> นี่แหละไข่เค็มของจริง
สอง
อุ้ย
สองสามวันสองสามวันอาบที
อืม เค็ม ไม่ใช่นะทุกคนหาที่อาบไม่ได้บางทีก็ ไปพบกันใหม่คลิปหน้าทุกคนนะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน ชอบก็กดไลค์นะครับใช่ก็กดแชร์
ไม่ใช่ละปิดปิดกล้องเลย
ไปก่อน <laughs>
ไม่ชอบอ่ะกูปิด
ก็กดไลค์ทุกคนนะ ฝากเพจด้วยนะครับ เพจเพจเจ้าสัวหัวลากนะ ก็จะเป็นการถ่ายแบบเรียวๆนะครับ ตัดแต่งไม่ค่อยเยอะ เน้นธรรมชาติธรรมชาตินะ ธรรมชาติลงโทษนะครับ
อืม
<laughs> คือไม่ได้มีเวลามากทุกคนนะ ก็ถ้าเจอวิวเจอบรรยากาศอะไรสวยก็พยายามจะถ่ายมาให้ดูกันเรื่อยๆนะครับนะ ก็สำหรับนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอตัวไปพักผ่อนพรุ่งนี้ต้องออกไป ส่งของนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Later.
อุ้ยกินไม่รอเลย เอามาดิ มึงไม่ใช่ข้าวเหนียวโอ้ยกูก็รีบซอย